สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อกลไกในใจเรานี่แหละ ที่เขาพูดถึงสภาวะสองอย่าง คือจิตคิดกับจิตรู้
ค่ะ สองคำนี้บางทีก็สับสนกันนะคะ
ใช่ครับ เนื้อหาที่เราดูกันมาเนี่ยเขาพยายามจะชี้ให้เห็นว่ามันต่างกันยังไง แล้วทำไมเราควรจะเข้าใจเรื่องนี้เอ่อมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญบางอย่างก็ได้ เรามาดูกันครับว่าแก่นมันคืออะไร
ได้เลยค่ะ เริ่มที่จิตคิดก่อนเลยนะคะ ตามเนื้อหาเนี่ย เอ่อ จิตคิดคือสภาวะที่ใจเรามันไม่อยู่นิ่งอะค่ะ
ครับ
มันไหลไปเรื่อยๆ คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ คิดถึงอดีตบ้าง อนาคตบ้าง หรือเรื่องกังวลเรื่องฟุ้งซ่านตอนนี้ก็ได้
อ๋อ แบบที่ใจลอยๆ เผลอคิดไปเรื่อยๆ ที่เราเป็นกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย เนื้อหาเขาเน้นว่ามันเป็นธรรมชาติของจิตที่มันจะเอ่อเรียกว่าปรุงแต่งเรื่องราวไปเรื่อยๆนะคะ
คำว่าปรุงแต่งนี่น่าสนใจนะครับ พอจิตคิดมันไหลไปแล้วก็ปรุงแต่งเนี่ย แล้วเอ่อในเนื้อหาเขาบอกว่าสภาวะที่ตรงกันข้ามกันเป็นยังไงครับ ไอ้เจ้าจิตรู้เนี่ย
ค่ะ จิตรู้เนี่ยคือมันจะแตกต่างกันเลยนะคะ มันไม่ใช่ว่าให้หยุดคิดไปเลยนะคะ แต่เป็นการรู้ตัวนะคะ รู้ตัวว่าเรากำลังคิดอยู่
อ๋อ รู้ตัวว่ากำลังคิด
ใช่ค่ะ หรือรู้ทันสภาวะที่มันเกิดขึ้นในใจเราตอนนั้น จุดสำคัญเลยนะคะ คือการรู้เนี่ยมันจะเป็นกลาง
กลางๆหมายถึง
ๆ คือไม่ได้เข้าไปตัดสินความคิดนั้นว่าดี ไม่ดี ถูกหรือผิด ไม่ได้พยายามจะไปกดมันไว้ หรือว่าไหลตามมันไป
ครับครับ
มันเป็นแค่การตระหนักรู้เฉยๆอะค่ะ เหมือนเราถอยมายืนดูอยู่ห่างๆนิดนึง
พอเห็นภาพครับ เหมือนมีคนคอยสังเกตอยู่ข้างใน แล้วอ่าเนื้อหาเขาขยายความเพิ่มไหมครับว่าทำไมเราต้องแยกสองอันนี้ มันส่งผลต่างกันยังไง โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์ความรู้สึกอะไรพวกนี้ครับ
ต่างกันเยอะเลยค่ะ เนื้อหาบอกว่า จิตคิดเนี่ย เพราะมันปรุงแต่งใช่ไหมคะ
ครับ
มันเลยมักจะพาอารมณ์มาด้วยตลอด คิดเรื่องดีก็อาจจะสุข คิดเรื่องไม่ดีก็อาจจะทุกข์ไป คือเราจะถูกความคิดเนี่ยดึงเข้าไปพัวพันจนเกิดเป็นความรู้สึกต่างๆตามมา
อ่าฮะ
แต่จิตรู้เนี่ยค่ะ มันเป็นสภาวะที่เป็นกลางๆ เป็นแค่คนดู คนสังเกต มันเห็นอารมณ์ที่เกิดพร้อมกับความคิดนะ แต่แต่มันไม่ได้เข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับอารมณ์นั้น
อ๋อ
ทำให้เราไม่ถูกอารมณ์มันครอบงำง่ายๆค่ะ เนื้อหาชี้ว่าตรงนี้แหละที่ทำให้เราเริ่มมีอิสระจากความคิดความรู้สึกได้
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราถอยออกมามองเห็นภาพรวมชัดขึ้น ไม่ได้จมลงไป เอ่อ ในเนื้อหามีคำเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายขึ้นไหมครับ ผมว่ามันก็ยังแบบเป็นนามธรรมอยู่นิดหน่อย
มีค่ะ มีคำเปรียบเทียบจากครูบาอาจารย์ที่เขาอ้างถึงในเนื้อหานะคะ ท่านเปรียบได้ดีมากเลย ท่านบอกว่าจิตคิดเหมือนน้ำที่ไหล ส่วนจิตรู้เหมือนแสงที่ส่องดูน้ำนั้น
โอ้โห น้ำกับแสง น่าสนใจครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ กระแสความคิดเราเนี่ยก็เหมือนสายน้ำเลย ไหลไปเรื่อยๆ ไม่หยุด
ครับ
ส่วนจิตรู้หรือสติที่มารู้ทันเนี่ยก็เหมือนแสงไฟฉายที่เราส่องลงไปบนน้ำทำให้เราเห็นอ๋อน้ำมันไหลอยู่นะ มันขุ่นหรือมันใส หรือมีอะไรลอยมากับน้ำ
ครับ เห็นเฉย
ใช่ค่ะ แต่ตัวแสงเองเนี่ยไม่ได้ลงไปกวนน้ำไม่ได้พยายามจะไปเปลี่ยนทางน้ำหรือหยุดน้ำแค่ส่องให้เห็นตามจริงเท่านั้นเอง
ๆ โอ้โห เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดมากเลยครับ เห็นหน้าที่ของจิตรู้เลยว่า คือการรับรู้ไม่แทรกแซง ทีนี้พอเราเข้าใจความต่างแล้วเนี่ย เนื้อหาเขาแนะนำไหมครับว่าเราจะฝึกหรือจะทำยังไง ให้เราเข้าถึงสภาวะจิตรู้นี้ได้บ่อยขึ้น
แนะนำไว้ชัดเจนเลยค่ะ หลักๆก็คือการฝึกเอ่อกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะบ่อย
กลับมาอยู่กับปัจจุบัน
ๆ ค่ะ ซึ่งก็คือการฝึกสตินั่นแหละค่ะ รู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้กาย รู้ใจตัวเอง ตามที่มันเป็นจริง ๆ ตอนนั้นๆ ไม่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ เนื้อหาเขาเน้นว่าไม่ต้องพยายามไปทำอะไรเพิ่มเลย
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม
ค่ะ แค่กลับมารู้เฉยๆ รู้ว่าตอนนี้ร่างกายขยับยังไง ใจคิดอะไร รู้สึกยังไง ไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน การกลับมารู้สึกตัวบ่อยๆ นี่แหละค่ะ คือการกลับมาอยู่กับจิตรู้
มีแสงหรือจิตรู้นี้อยู่กับตัวตลอด แค่เรามักจะเผลอ ปล่อยให้ตัวเองไหลไปกับกระแสน้ำความคิดมากกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ
การฝึกก็คือ หัดใช้แสงนี้บ่อยขึ้น ไม่ให้ถูกพัดไปง่าย
ใช่ค่ะ ใช่เลย แก่นมันคือตรงนั้นเลย คือการตระหนักรู้ถึงความต่างตรงนี้ แล้วก็เห็นคุณค่าของการอยู่กับจิตรู้ เนื้อหาเขาชี้ว่าการฝึกให้มีสติรู้ตัวบ่อยๆ เนี่ย มันจะค่อยๆ สร้างความมั่นคงข้างในนะคะ
ๆ ครับ
ทำให้เราไม่ไหลตามความคิดปรุงแต่งหรืออารมณ์ที่มันผันผวนง่าย ๆ เหมือนเดิม ซึ่งผลที่ตามมาก็คือความสงบในใจที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เอ่อความสามารถในการมองเห็นอะไรต่างๆ ตามจริงได้ชัดเจนขึ้น ไม่ผ่านม่านความคิดปรุงแต่งค่ะ
เป็นแนวทางที่น่าสนใจนะครับ ดูแล้วก็น่าจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก่อนจะจบกันไปมีข้อคิดสุดท้ายที่ผมว่า อืม น่าสนใจดีครับ ในเนื้อหามีพูดถึงเรื่องความเงียบในอีกมุมหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาทิ้งท้ายไว้น่าคิดเหมือนกัน ชวนให้เรามองความเงียบอีกมิติหนึ่ง ไม่ใช่แค่ความเงียบจากเสียงข้างนอกนะคะ แต่เป็นความเงียบของใจที่ไม่วิ่งไปไหน
ความเงียบของใจที่ไม่วิ่งไปไหน
ค่ะ คือสภาวะที่จิตมันไม่ได้ถูกความคิดดึงไปอดีต ไปอนาคต ไม่ได้วุ่นวายกับการปรุงแต่งเรื่องนู้นเรื่องนี้ มันเป็นความสงบนิ่งที่เกิดจากการรู้ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันจริง ๆ
ความเงียบของใจที่ไม่วิ่งไปไหน อืม น่าจะเป็นสภาวะที่หลาย ๆ คนอาจจะตามหาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจจากการคุยกันเรื่องจิตคิดจิตรู้วันนี้ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับว่าความเงียบจริง ๆ ในใจเราเนี่ย บางทีอาจจะไม่ใช่การดับเสียงข้างนอกอย่างเดียว แต่อาจจะมาจากการรู้ทันเสียงข้างในของเราเองก็ได้นะครับ